ว่าไปงานบวช ไม่เหมือนกับบ้านเรามงมงครึ่งมงมงครึ่งมง
มง มงมงคือมง และที่สำคัญมันจะมี
ทุกงานเนี่ย ไม่พลาดสักงานนะเขา
เออพอแรงเหลืองานบวชงานอะไรถึงมึงชอบนะ
ความฝันกูวนเป็นเจ้าภาพทินนั้นถึงกูเลี้ยงไงเนี่ยโอ้ย3 วัน 3 คืนอาหารหลักข้าวต้มไก่ฉีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันคิดถึงเสียงหัวเราะตัวเอง
แต่งตัวต้องแต่งตัวต้องซื้อเสื้อผ้า
แต่ ชอบอยู่แล้วแต่งตัวแต่งแล้วแต่ว่ามากกว่าสิ่งอื่นใด ได้รับไปว่ามาพบร่วงจอม
เราไม่ได้อัดคลิปแบบนี้มันนานจังเสียแล้วอะ
อ๋อฮัลโหล
เป็น
2 ปี
ได้2 ปีเลยก็ได้อัดคลิปลาวันนี้แหละนี้
วันนี้ได้เลิกแล้วนะคะวันนี้แล้วแบบแล้วไม่แต่งหญิงเหรอวันนี้
ลูกแล้วชู้ แต่งแก้บนลงตอนนั้น
แต่งแก้บนเหรอ
แต่งแก้บน
ฉันก็แต่งแก้บนกันแต่ว่าบนตลอดชีวิต วันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีมาพบกันแล้วค่ะกับตอนที่มีชื่อว่าแหลงเทือนให้เพื่อน
กับตอนที่มีชื่อว่า แหลงเทือนให้เพื่อนฟัง
ไม่ต้องมีสคริปต์หรอ
ไม่ต้องมีสคริปต์ไหลยาวไปเลย
ก็คือไลเล้งไลเลย
เรื่องแรก
เลยเหรอ
สดสดร้อนร้อน
ปันปลือเอา
ว่าไปงานบวชเขาที่ลพบุรี
อ๋อไปงานบวชหลวงบุญธรรมที่เอกชัย
หลวงบุญธรรมเอกชัย ว่าพี่เยี่ยมแกชวนไปว่าไปลพบุรีนะถึงเราก็ไป ไม่เหมือนกับบ้านเรา
มันเพื่อ
คือพิธีกรรมการบวชแต่ละทีมันก็ไม่เหมือนกัน
ถึงอ่ะ
คือเคยได้ยินนะว่าเขามีทำขวัญนาคมีอะไรเนี่ย
โอ้ลูกจ้า
จ๋า
เอาเด็กมานอนเอาแบบ
เอาเด็กมานอนบนตักพ่อตักแม่
ร้องไห้แบบว่าคิดถึงบรรยากาศที่เขาเลี้ยงดูมาถึงอ่ะ
ใช่ บ้านเราไม่มีไงชู่แต่ว่าที่สังเกตได้ก็คือว่า เขาว่าเน้นรื่นเริงมีแบบว่ารถเฮอะโยโยโย
โอเค you ready? วอลเลย์บอลโชว์ล็อกกันเดกันเดชันไลแต่
โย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 แบบสับอะแต่บ้านเราไม่เลย
แบบเต้น บ้านเราประมาณไหนจอม
กลองยาว
ฮ่า
กลองยาวจากกลุ่มสตรีอาสา
กลุ่มสตรีอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก
สตรีอาสา ผนวกกับอสม
อ่า
บ้านจีแปลว่าภาคกลางภาคอีสานนั้นเขาโอ้โอ้โอ้
อ่า
บ้านเรามง
มง
มงครึ่งมงมงครึ่งมงนี่ติงถาล่ำแบบนี้
มง มงคือมง
นี่
กิมนี่
คืนวันนี้
มันถกถกกว่านี้
มัน มันไม่มัน บ้านเล่าว่าหนาก่อนที่ว่าอีสามรอบโบสอ่ะ
อ่า
คนที่แบบว่า ร่ำหน้าหนากอ่ะ นี่ หยอกกา
เออก็คือจะมีการเหมือนกับว่าเกินบอก
เกรินบอกสิ่งใช่บรรพบุรุษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
บรรพบุรุษ
ว่ามาเล่มือกันแล้ววันนี้ลูกล่ำให้นวลจะล้านบ่าวได้บวช
และที่สำคัญมันจะมี
ทุกงานเนี่ย จะต้องมีสักคนสองคนที่แบบว่าเป็นค้าประจำอะ
ขาประจำของหมู่บ้านนั้นๆบ้านมึงใคร
ถูกแบบว่า ของกูแกชื่อป้า เพ็ญ
ป้าเพ็ญ
ป้าเพ็ญเราถูกงาน คือแต่งตัวอะไรพร้อมนะเกือกผ้าใบ
เกือกสีหนึ่ง
เกือกสีหนึ่งถึงก็ ชุดอะไรนี่คือธรรมะทะแม่งผมล่ำ
อ่ะพร้อม
ที่สำคัญมีผ้าแบบว่า
ผ้าโพย
ผ้าโพยที่แบบว่าไว้สักเนื้อไว้อะไรอย่างนั้นถึงแก่
ผ้าโพย
จะไปเล้งอะไรมาก็คือไปหนังร่อหนังร่อขบวน
อ่า
จุดพีคชู่เพราะว่ามันจบใช่ไหมว่าโมงครึ่งโมงครึ่ง
โมงครึ่งโมงอ่ะ
พอมันจบรอบสามนะ
อ่า
โบรัมมันจะฮิว
อ่ะมันเป็นเหมือนกันด้วยแบบปล่อยปล่อยไปเลย
แบบ ได้แรงกูแล้ว
เออ
เนี่ยเซ็ต พอปลานี่แกเดินไปถึงนะมันก็จะมีแบบว่าคนที่แบบรู้จักกันนั้น ถึงเขาจะทักกันเป็นผืนหรือไม่สู้
อ่ะ
ไม่ปลาสักงานนะเขา คือว่าไปทุกงาน
ไปทุกงาน
เพื่อนเขาจำได้เลย
จำได้ ไม่ปลาด
ไม่ปลาดสักงาน
ยอกอันนี้นะ
เออยอก
ไม่บาปสักงานนะเขา
ไม่ปลาดสักงานเขา
ถึงอันนี้ตอบป่ะเผื่อไปพี่นะ
ของเราชอบแล้ว
มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน
ใช่มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในคือทุกหมู่บ้านเนี่ยต้องมีหนึ่งคนที่เป็นแบบ
ที่เป็นแบบนี้แล้วเราจะเห็นทุกครั้ง
ทุกงานฉับปลาอยู่หน้าเพื่อนถอดทิ้งอะไรก็อยู่หน้าเพื่อนปาเพนเล้งหรืองานบวชแล้ว
อืม
บ้านเราวันสมมติว่า ร้านบ่าวบวชอ่ะ
อ่า
ถ้าแมน ผืนเพนเป็นคนจังหวัดพัทลุงอะ
ทำไม
แต่ว่าย้ายมาอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา
อ่า
คือไม่ได้ลบบ้านน่านนั้น
อ่า
การที่ว่าจะไปบอกคนนั้นให้มางานหลูกันจะอยู่ดีๆจะไปเลยไม่ได้
อ่าพันเผื่อ
ถ้ามีหนองสาวที่ยังอยู่ที่บ้านนั้น ต้องให้หนองสาวพาไป บางที่เขาจำไม่ได้
โอ้
คือมาอยู่ที่หาดใหญ่ยันนานแล้ว
จะแบ่งเป็นโซนโซน
จะแบ่งเป็นโซนโซนโซนนี้ไข่ผ้าโซนนั้นไข่ผ้าถึงก็ไป ถึงเวลาไปอันนี่ของเราขอบบวชแล้วลาวดิ
เออ
ครอบบวชแล้วลาวของเราไอ้ยอมันครอบบวช
อ๋อ
เซ็ตคราวนี้ ปลาย่ายๆไม่นะ กูเกิดเลยว่าซื้อ มันได้บวช
มันได้บวชแล้วนะ
คือแบบ20 ปีก็คือแหลกว่าซื้อ
แหลกว่าซื้อ20 ปีก็กี่ปีกี่ปีก็
แหลกว่าซื้อ ถึงเนี่ย เวลาไปงานนั้น
เวลาไปงาน สมมติเราไปงานกับพ่อ
เออสมมติ
วันนี้ฉันไปงานกับพ่อ
ถึงแม่ไม่ได้ไป
ถึงแม่ไม่รู้แม่อยู่บ้าน
เออแม่ไม่ได้มางาน
ตัวแม่ไปตรงไหน
เจ้าภาพมาถึง
ว่าเผื่อ
ถามเลยในคนนึงอะ จะไม่ถามตรงๆในคนนึงอะ
จะไม่ต้องตัวจะใช้คำว่า สมมติแบบเมียเฉยแดงแล้วพี่แดงไปไหนวะเนี่ยไม่ถาม
อืม ไม่ถามจะแบบในคนนึงอะ
จะใช่ ในคนนึงอะ
ถึงก็
ถึงพอจะบอกเลย
พอ สองงานวันนี้ แยกกันพอกินสักเดียวนะ
อ่ะ
จะต้องกลับแหละ
ต้องกลับแล้ว
ต้องกลับขอตัวกลับ อ่ะกลับแล้วนะพี่
อืม
รับเด็กโรงเรียนลาว เพราะว่ามันดูเป็นภารกิจที่ ปฏิเสธไม่ได้ไง
ใช่เพราะว่าต้องรับเด็กโรงเรียนถ้าใช้คำนี้
โรงเรียน
ไปมันไปได้เลยไงมันไม่ต้องอยู่ยาวมันไม่ต้องแบบว่าแบบเดี๋ยวอีกินสักแก้วอะไรก็เนี่ยไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปรับเด็กโรงเรียน
มันไปได้เลย ไม่ได้เพราะ ลูกโล่อยู่
ที่นี่เวลาไปตามงานบวชงานแต่งงานงานซอบอะไรเนี่ยก็จะมีของชำร่วยแตกต่างกันออกไป
งานแต่ง อืม ใช่
อ่า
ถ้าเป็นงานแต่งงานแต่ก่อนเขาก็จะยึดแบบว่า ตะเกียบมั่ง
เออมึงกูอยากรู้ตะเกียบอ่ะ
เอามันคู่กันไง
โอ้เออใช่โง่มากเออตะเกียบ
คู่บ่าวสาวตะเกียบ อืม
อ๋อเป็นของคู่กัน
เออถึงก็แบบถ้าลึกเข้าไปรู้ก็จะเป็นแบบว่า
อ่า
เป็นรูปหัวใจข้างในจะเป็นแบบว่า การบูน
อ่า เอาไปไว้ไหนอ่ะ
โลไม้เอาไว้ไหนพอลบมาถึง
อ่า
แขวนไว้ใส่ไว้ในรถเลยไม่ได้ตั้งเฉยๆนะใส่ไว้ที่ไอ้ที่ปัดน้ำฝนน่ะ
ไอ้ที่แบบ
เออเพราะว่า มันโทกแอร์พอดี
ถึงมัน ฟืบเข้าที่หน้าเรา
มันบึบเข้าที่หน้าเราพอดีใส่ไว้ที่ปัดน้ำฝน
แต่ว่ากลิ่นอ่ะ
ไม่มีตั้งแต่วันแรก ไม่มีกลิ่นตั้งแต่วันแรก
กินไม่มีตั้งแต่วันแรก
ไม่มีตั้งแต่วันแรก ถึงเวลาไป ของชำรวยแต่ก่อนเขาจะเอาไซพาดมาใช่ไหมไปเวลา ไปที่โตอันเขา
เขาจะใส่พานมาเลี้ยงมา
ใส่พาดถึงก็เออพอเวลาเจ้าพาไปเขาก็ไฮซ่อนก็หยิบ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 กัน
อ่า
ถ้าได้หยิบของชำรวยซองอันรู้สึกชนะ
โอ้ถ้าว่าจะได้มากกว่าหนึ่ง
ถึงไม่ต้องเอาไปไหนอ่ะ
ไม่ได้ใช้เลยเอาไปเอาไว้ในตู
เออไม่ได้เอาไปก่อน้ ตูนี้ ตูแก้วอะใส่ของชำรวยล้วน
แก้วใส่ของตำรวจนะนี่ตำรวจเป็นตู้แก้วใช่ไหมชั้นกลางก็จะเป็นโทรทัศน์
ๆอืม
ชั้นบนนะถึง ปักไปเลยสองอันบนจะเป็นไอ้นี่ หมอนแต่งงาน
หมอนแต่งงานกับ รูปภาพที่ไปกาญจนบุรีที่อยู่ในจานนะ
รูปภาพที่ไปการไปล่องแก่งนานมดแด
ที่อยู่กาญ เอ อที่อยู่ในจานน่ะต้องมีให้มาสมมติเพื่อนแม่มาโอ้ไปมาเร็วกันนะสู้นะที่นี่นะ
ง เป็นการโชว์ไปในตัว
เป็นการโชว์เออแล้วก็เพื่อที่จะสร้าง topic เวลาคนมาบ้านโอ้ไปมาเร็วกันนะเขานะที่นี่นะ
อ่า โอ้เข้าไปมาแล้วกันนะเราเออ
อืม อัมพวาอะไร
เพลินวาน
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเพลินวานไปมาแล้ว
เพลินวา น เออพอแรงเหลืองานบวชงานอะไรที่มึงชอบนะ
เออชอบชู้ชอบเล่งานชอบเล่เนี่ยคือ คนอื่นนั้น ความฝันนั้นเขาอยากมีธุรกิจมีอะไรแบบนี้
ทำธุรกิจ
ทำธุรกิจทำอะไรแบบ
ดังชื่อดังธุรกิจออนไลน์นู่นนี่นั่น
ความฝันกวนเป็นเจ้าภาพทินนั้น อยากให้แบบว่าในซ่องนั้นซ่องทินนั้นชื่อเล่านั้นเป็นชื่อแรกที่แบบตัวใหญ่นั้นเราเป็นเจ้าภาพกฐินนั้น
เวลาเปิดออกมาในซองเหรอ
เป็นชื่อเราถึงกูเลี้ยงไงแม่เอ้ย3 วัน 3 คืนอาหารหลักข้าวต้มไก่ฉีก
<laughs> อีดอกจนมาก
กินกันแล้วเพราะว่าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้
ได้กินได้ผู้ใหญ่กินได้
อิสลามทานได้
โอเคข้าวต้มไก่ฉีก
ข้าวต้มไก่ฉีก
ถึงบ้านมึงยังพันหนีไหมเวลาแบบอยู่ๆว่ามันจะมีแบบว่าคนมาขายของตามบ้านน่ะ
แต่ก่อนลุย มีหมดเลยชู พรพานวม
<laughs> ผ่อนผ้านวม
พรพานวมกับพรพาไหม
อ่า
คือแต่ก่อนนั้น การที่เราจะซื้อพานวมมันแบบ สมมติ800 1,500มันเบียร์เป็นก้อนน่ะ
มันเบียร์ เพอะ
ถึงแม่เล่าปลาเล่าวันเขาขายของวันหนึ่งกำไรเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเงินก้อนมาซื้อ มันไม่เหมาะอ่ะ
อ่า
1,500 800พร
อ่า อ๋อ
วันลอยมั่งวัน80พร จะได้ไม่ต้อง จ่ายเบียร์ก้อนจ่ายเป็นเบียร์หัวแตก
เบียร์อะไรนะ
เบียร์หัวแตก
คืออะไรอ่ะ
คือมันแบบว่า ลืมแบบ
อ๋อ
พอต้องลืมแบบนี้ ผ่านนวมแต่ของแต่ก่อนนั้นมันดีนะเขาไม่ค่อยยอมแมวอ่ะ
โอเคโอเค อ่ามันเป็นแบบ
พาคือพาของดีหวังนี้มันแบบว่าลายเกรดมันจะมายอมอะไร
อ่า เราไม่เอาเราไม่ซื้อ
ถึงนอกจากพานวมพาไหมนะ ที่สำคัญก็จะมีไอ้นั่นกัน น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนี่เขาจะถือมาเป็นฉาก แล้วจะแซม น้ำมันนวดไอ้กัน
มามันหนวดโยคีเหรอ
น้ำมันนวด ในน้ำผึ้งนั้นจะมีไม่เยอะ พอถ้ามีเยอะไม่ใช่ของแท้
ยังไงนะน้ำ
น้ำผึ้งนั้นจะมีแบบสัก2-3 ขวด
อ๋อ ถ้าเอามาเยอะเกิน
เอามาเยอะมันไม่แท้มันไม่แท้มันไม่ป่ามันไม่น้ำผึ้งเดือนห้า
มันไม่แท้ แสดงว่าคือมันแสดงให้เห็นถึงว่าเราหาได้น้อย
มัน แท้อะสู้ มันแท้จริงๆ
ในฉากนึงมันมีประมาณสัก3 ขวดพอ
สัก 3 ขวดนี่ก็คือว่าเต็มแม็กแล้ว
เต็มแม็กเลยจะใช้ขวดแบบขวดแสงโสม
แสงโสมอ่ะถึงก็เดินถึงว่าเนี่ย เห็นนี่น้ำผึ้ง แต่ไม่อะ
แม่เหรอ
แม่เตะไหมจักไหมเนี่ยโอ้เขาใจสน
อ๋อ
ต้องแบบ พื้นที่แบบ
พื้นที่ที่มันแบบอยู่ในถ้ำในป่า
มีป่ามีอะไรแบบเนี้ยถึงเขาจะมีวิธีการแบบว่าพิสูจน์อะว่าแท้หรือว่าไม่แท้
อ่าท่านผือวะ
เอาน้ำใส่แก้วอะถึงเอาน้ำผึ้งนั้นเท
อ่า
ถ้ามันจับตัวเป็นก้อนอะของแท้
โอ้มันจะลอยเหรอ
มันจะลอยขึ้นมาแล้วมันจะจับตัวเป็นก้อนถึงทะเลวัน ไม่แท้
แล้วแม่จะบอกว่า
กี่บาทอะ ถ้าบอกถูกเลขงั้นมันจะแบบว่าไม่แท้
อ่าต้องบอก
1,500
สตาร์ทเลย
สตาร์ท 1,500แม่กูไม่รู้แรงผือ
1,500 อ่า
2-3 ชั่วโมง
อ่า
จบที่เซโลอย
แพ้ขนาดไหน
แพ้ขนาด
ก็จบที่แบบ
จบที่ 400 อ่ะเอาจนแบบ
จบที่หลักร้อยอ่ะเอาจนได้
ให้ได้เอาจนได้อ่ะถึง แปลกจริงๆเลย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ที่ตั้งหนำพึ่งนั้น โชว์ไปตั้งไว้อยู่ในครัวข้างที่ล้างจานข้างซิงค์ล้างจานอ่ะ
ไอ้ตรงโซนที่แบบว่าล้างจาน
ละ ตั้งอยู่ขวดนึงถึงไอ้ที่ข้างบนมันไอ้ที่ข้อขวดมันนั้น
ไอ้ที่ว่าที่บิดเกลียวอะเนาะ
ต้องแบบว่า ดำถึงเป็นกลังเป็นแกลบแบบนี้แหละของแท้
ดำ เป็น แล้วถ้าเกิดว่ามีแขกเข้าไปที่บ้านอ่ะ
สรรพคุณอ่ะ
ไปกินข้าวกินอะไรแขกต้องไปล้างมืออยู่ดี
ถึงเขาก็ใจเห็นว่า
เห็นว่า
ให้น้ำผึ้งจากไหนนี่ไอ้ยา
ขวดน้ำผึ้ง เอายาน้ำผึ้งนี่
ของแท้ บางคนคนที่ขายอ่ะ
อ่า
กลัวเขาว่าไม่เท
อ่า
ใส่ผึ้งมากัน
ให้ผึ้งลอย
ให้มันลอยอยู่ที่ข้อขวดอ่ะมันจะได้ดูแบบว่าโอ้ของแท้อ่ะนอกจากว่า
ให้ผึ้งลอย
ผ้านวมผ้าไหม
อ่า
น้ำผึ้งนะ
อ่า
อีกอย่างนึงที่คาดไม่ได้นี่จะมาเป็นรอดเลย
อะไรวะ
ช็อก
ช็อกขีดช็อกขีดมด
ขีดมด ถึงแม่ขีดทุกอย่าง
ปกติอะเขาจะให้ขีดแบบว่า ขอบเก้าอี
ขอบเก้าอี้
้ รอบขวาช
แบีบนั้นแม่ขีดจานข้าวตังขีดฟ้าชีครอบ
ข
ขีดข้างนีอกฟ้าชีอีกที่นึงกุนเชียงที่แบบว่ามาเป็นแพ็คใช่ไหมแล้วหมดมันสำคัญแล้วมันเจาะลงไป
ด มดเจาะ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 เม็ดเลย
แม่ว่าหมดมันสำคัญ
อืม
ขีดขีดขีดกุนเชียงหมดไม่ตายกูนี่ ตายกับช็อกนี้แหละ ซักมันก็โหลเหมือนกันมันก็โหลจากลบลีกเล่ามือไปปัดก็ถึงเลียดมูกเลียดปากหมดไม่ตายเล่าเนี่ยอีตายซะก่อน
โอ้ย
ถึงนอกจากช็อกเมียนั้นรวยชู้หมายกว่า
ไม้กวาดที่มาขายตามบ้านเหรอ
ตามบ้านแต่ก่อนนั้นเขาคือถูกอย่างนั้นต้องเดิน
พันเผื่อ เดินขาย
อย่างนี้วันนี้เพราะเมื่อก่อนมันไม่ได้มีออนไลน์ Shopee Lazada ไม่มี
ใช่ใช่ใช่ การเดินขายแสดงถึงอันนี้กันแบบว่าความอดทนความพยายาม
ความอดทน หมายกวาดแม่บอกว่าธรรมะทางจากภาคอีสานนั้นสื่อไว้ได้เลย
ใส่อ่ะ
เขาทำแนน
โอ้ ตรงข้อไอ้นั้นน่ะตรงข้อเออเขาทำแน่น
กวาดไปตาไม่หวัง ไปสืบในห้าง2-3ที่รุดชาติ
ซื้อในโลตัสได้หลุดเหรอ
เออลุดกวาดสองสามที่เป็นพงเป็นไรเม็ด พอเล้งถึงเรื่องไม้กวาดนึกถึงเรื่องนี้เลย
ยังไรเลย
เวลา เหม็นจบไปว่าเอ้ยไปดับบ้านกวาดบ้านเขามั่ง
ให้ไปกวาดบ้านอ่ะให้เราดูแลบ้าน
ให้กวาดบ้านถึงเรา เออดูแลบ้านถึงเล่ากันนะโอ้ขี้ขลาดมันสู้ไปว่า
ไม่อยากทำแล้ววันนี้อยากโอ้
เออไม่ มันเต็มเต็ม
มันเต็มบีลิงแล้วอ่ะ
บีลิงแล้วอ่ะ
อ๋อ
เมย์สวนขึ้นมาเลยสักพักสักเดียวเรียนพิเศษสักเดียวข้าวขายวันวันไม่ได้สักท็อป ฮ่าก็เลยกูเบียร์
ยิงได้ช่วงหยุดซัมเมอร์อ่ะจองกันแล้วแหละสมศรีอุ มันแน่นจองหมดเลยเพราะว่า
ต้องเรียนหมดเลยเพราะว่าเพื่อนเขาเรียนเราไม่เรียนเผื่อ
เราต้องเรียนหมดเลย ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าหน้าร้อนอะไรยางเขาก็ตัดอะไรไง
อืม
จะมาไปเก็บยางอยู่มันไม่ได้
ไม่ได้เราต้องเรียนพิเศษเรา
เล่นพิเศษเข้าค่ายทำกิจกรรมโรงเรียนหลับนองอะไรต้องทำหมด
อย่างเดียว ก็นั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเรียนพิเศษเดี๋ยวข้าวขายแต่ไม่ได้ทักท็อป
จ่ายไปสักท็อปเหรอ
ฮะก็เลยกู
โอ๊ย
ถึงขนาด
อ่ะ
บ้านมึงไม่ลงเป็นไม้นะบ้านกูน
อืม
ของทุกอย่างนั้นถ้าเป็นแบบว่า ของใหญ่ๆเช่นตู้เย็นโทรทัศน์
อ่า
ต้องคลุม
คลุม
ไอ้ผ้าที่แบบว่า
ผ้าถักอันเหรอผ้าถักไหมพรมเหรอ
ผ้าถัก ไหมพรมหรือไม่ก็เป็นแบบว่าลายลูกไม้ที่สีขาวๆอ่ะกับไอ้นั่นกันไอ้นอกอ่ะ นอกที่ทำมาจากกระดาษที่เป็นสีแววๆอ่ะ
กระดาษแววกระดาษแววอ่า
ตั้งอยู่ข้างบน
หงนี่
เออที่เป็นหงแบบนี้เออ
หัวจะอยู่
ถึงกอกับไอ้นั้น ไอ้ที่มันทักเขาเรียกทักอะไรโคเช่เหรอ
โคเจนิตติ้งอะไรนั่นกูไม่เออ
นิตติ้งที่ เอามาทำเป็นที่ ใส่กระดาษทิชชู
ที่ใส่กระดาษทิชชู่ดึงออกมึงละอีกกระดาษทิชชู่เวลาทักอ่ะไอ้ตรงระบายปะเนี่ย
่
ไซมันเป็นไข่มุกอ่ะที่
เออต้องมี <laughs> ใช่ใช่ใช่
เป็นไข่ไม่
ต้องมีลูกปัดเนี่ยอยู่ข้างๆที่มันอยู่
ลูกปัดลูกปัดลูกปัด ลูกปัด
มวนๆอยู่แบบเนี้ยต้องมี
ที่ ลูกปัดโอเคไปที่เรื่องของตกแต่งในบ้านในการแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะนำมาปรับใช้อ่ะบ้านมึงเอาอะไรมาแบบไม้มั้ง
อืม บ้านกูเหรอ ถ้าฉานาหลดนั้นตะกานาหลดนั้น
ตะกร้าหน้ารถหน้ารถมอไซค์เหรอ
เออ เวลามันลุดมันอะไรยัน
ตะกร้ารถเครื่องอ่ะ
เออตะกาหลดเครื่องอ่ะเวลามันลุดมันอะไรยันไม่ถุ่มโลไม้เอาไปไหน เอาไปหมัดกับต้นพลาว ถึง เอาไว้เพาะกล้วยไม้
เอาไปใส่กล้วยไม้เอาไปใส่กล้วยไม
เอาไปใส่กล้วยไม้
้
ถึงก็ข้างบนไอ้โปกับไอ้นั้นพลอดพอดผ้าวัน
กาบมะพร้าวใส่ลงไปเลยแล้วมัดแล้วใส่กล้วยไม้กล้วยไม้ที่เป็นกล้วยไม้แบบเชยนะไอแบบสีม่วงอะสีม่วงอะ
กับ แบบเชยดอกสีม่วงอ่ะ สีม่วง
สีม่วงอะ
ดอกไม่ค่อยมี และที่สำคัญ
อ่า
คิดว่าทุกบ้านน่าจะมี
อินเทอร์เน็ตไม่ได้หลุดนะคะ <laughs> แต่ว่าสุนาทั้งขี้ทั้งเยี่ยวผสมกันมันแล้วเด้ หลวงจอมแหลงก็ทีหนึ่งจาดกดเยี่ยวไว้เจ็บจังเสียแล้ว ขออนุญาตไปเยี่ยวก่อนนะคะ ผสมขี้กันค่ะ สักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวค่อยหลบมาใหม่นะคะ ใครอยากแลก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เดี๋ยวหลบมาพบกันหล่าวกับแหลงเทือนให้เพื่อนฟังตอน 2 เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าจ้า